เดินทางให้สนุกนะ <laughs> ไหนดูหน่อยสิ
มันไม่มีเด็กอยู่ที่นั่น
ดูอีกรอบ
ฉันรู้ว่าแกหลอกฉันเด็กนั่นอยู่ที่ไหนแกเอาไปไว้ที่ไหน
เพื่อนฉันไม่รู้ก็แค่เออเฟรดดี้อยู่หลังนายนะ
เฟรดดี้
สวัสดี
ไงเฟรดดี้
ไงเฟรดดี้
สวัสดีครับคุณยาม
เฟรดดี้อย่าไปคุยกับมันสิมันเป็นคนเลวนะ
ฮะพระเจ้าช่วย
เฟรดดี้มันซ่อนเด็กไว้ที่ไหนก็ไม่รู้แต่มันไม่ยอมบอกฉันแกรู้ความหมายมันใช่ไหมเราไม่สามารถจัดวันเกิดปาร์ตี้ได้
ไม่เหรอ
ใช่เราต้องตามหามันเฟรดดี้เขาต้องการเค้กวันเกิด
ผมจะทำให้สุดความสามารถเลยครับ
แล้วก็เลิกอันโดจีนได้แล้วมันทำให้แกบ้าฉันเริ่มคิดจริงๆแล้วว่ามันไม่มีเด็ก
นายก็แค่ต้องลองหาละเอียดขึ้นน่ะ
พอกันทีฉันจะเข้าไปข้างในแล้วแต่ฉันก็ต้องเช็คอีกรอบนึงเพื่อความแน่ใจว่ามันไม่มีเด็กอยู่จริง
ๆงานนี้นี่มันง่ายอะไรอย่างนี้นะนั่นแกมันตัวอะไรกันเนี่ย
สวัสดี
โอ้นี่แหละโอกาสทองที่ฉันจะจัดการมันแกเสร็จฉันแน่อ้าข่าวฉัน
โดนไปสิไอ้งั่งขอบใจสำหรับแฉลงฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่แกเป็นบ้าเลยเนี่ย
ฉันไม่รู้ฉันเบื่อเฮ้สปริงแท็บ
อะไร
แกได้ยินไหม
เฮ้ยไปตายซะไป